พี่ยูสวัสดีค่ะพี่ยูหนูตามหารถฮีโน่รุ่นนี้อะค่ะ
สวัสดีครับ
HINO FG มันเป็นยังไงคะอยากเห็นหน้าตาจังเลย
Hino FG เนี่ยจะเป็นรถหกล้อดูเลยทางนี้เลย
ใช่ หนูอยากเห็น
Victor ห้าร้อย FG แปด เจ นะครับ เดี๋ยวเราเดินดูรอบๆรถก่อนนะครับว่ารอบๆรถนี่มีอะไรบ้างนะครับผมอ่าตัวนี้ครับก็จะเป็นน็อตล้อ
โอเคค่ะ โอเค
สิบ ตัวนะครับ ยางก็เป็นยางเรเดียนนะครับ
อืม
ระบบเบรกแบบลมล้วนเป็น full air brake ใช้น้ำมันแล้วครับแท็กซี่ก็แข็งแกร่งทนทานครับ
อ๋อแบบนี้คือแบบลม อ๋อ
สไตล์ฮีโน่นะครับไอเสียก็เป็นมาตรฐานของ Euro three
อืม
ไร้มลพิษนะครับ มาตรฐาน Euro three คือมาตรฐานยุโรปนะครับ สองร้อยสี่สิบแรงม้า
เอโอแปดอี โอ
เป็นเครื่องยนต์
้
common rail นะครับ
ค่ะ
ควบคุมการจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงด้วยคอมพิวเตอร์นะครับแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ สอง ลูกนะครับ ถังน้ำมัน ถังน้ำมันนี่ สองร้อย ลิตร ช่วงล่างนี่จะเป็นแหนบบวบรองรับน้ำหนักนะแล้วเราก็มีแถมยางยางอะไหล่นะ
ดังอะไร
เราไปดูข้างในกันว่าภายในจะสวยงามแค่ไหนทำไมมันกว้างขวางนั่งสบายอย่างเงี้ย
กว้างใช่ไหมครับครั้งเราใช้ชีวิตอยู่บนรถจะต้องกว้างขวางเอาใจขาแบบลากยาว
ทางหลังก็มีพื้นที่นอนได้ด้วยนะเวลาเหนื่อยๆก็นอนได้
อุปกรณ์มาตรฐานที่ติดมาก็คือถุงลมแอร์แบ็ก
อ๋อ
อันนี้ตัวรูดบัตรครับผม
เครื่องรูดบัตร
อ่ารูดบัตรมีใบขับขี่ไหมครับผม
นี่
ตัวนี้อีกหน่อยทางกรมขนส่งเขาก็บังคับให้เป็นมาตรฐานเลยตอนนี้เขาบังคับเฉพาะรถสิบล้อนะแต่รถหกล้อเราแถมให้ไปเลยกระจกนะครับกระจกในรุ่นหัวใหญ่ตัวนี้ก็จะเป็นไฟฟ้าแล้วใช่
อืมเอา อืม ไฟไฟฟ้านะนี่
ใช่ใช่ใช่
ไฟตรงนี้มันเปิดตรงยังไงพี่ตรงเนี้ย
เปิดตรงนี้ครับพี่ อ่า
โอ
ดูสว่างไส้วัยนะครับผมคนขับเปิดตรงนี้ง่ายๆเลยพี่
อืม ตรงนั้นเลยนะโอ้
ตรงนี้กล่องเก็บของ
นี่นะ
สามารถเก็บเอกสาร
เอา มีกระจกมองหลังด้วยนี่ฮะมองหลัง
อ่ากระจกมองหลังสิ่งที่แถมมากับตัววิกเตอร์รุ่นใหม่นะครับผมเป็นอุปกรณ์
ครับ
standard เลยก็คือระบบปรับไฟ ตรงนี้บางครั้งรถเราอ่ะบรรทุกหนักหน้ามันก็จะแหงนเราก็ปรับไฟลงถ้าเกิดหน้ากดลงตอนรถเปล่าปุ๊บเราก็กลับปรับไฟ
อืม แล้วที่สติกเกอร์มันบอกว่าอะไรเนี่ยรับประกันห้าปีเหรอพี่
รับประกันห้าปีคือจริงๆแล้วครับฮีโน่เราเนี่ยรับประกันจริงๆแล้วสองปีเป็นช่วงแคมเปญนะครับผมเรารับประกันทันทีเลยห้าปีไม่จำกัดระยะทางครับผม
อ๋อ ไม่จำกัดระยะทางด้วยโอ้โห
ถูกต้อง ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของเรานะครับว่าลูกค้าก็จะต้องดูแลกับเราตลอด
อืมต้องเข้าศูนย์ตลอดทุกๆสองหมื่นโลจนครบการรับประกันแล้วนี่มีอะไรเนี่ยอะไร
อ่า ตลอด ครับผม
บี ยี่สิบ ดีเซลอะไรเนี่ยยังไงพี่
บียี่สิบ รถคันนี้สามารถใช้น้ำมัน บี ยี่สิบ ได้ครับพี่
เออเฟี้ยวฟ้าวเฟี้ยวฟ้าวมาเผาแก้
วันนี้พี่ยุทธน้องน้ำแล้วก็พี่ออส
นะครับ
ขอลาไปก่อนนะครับบาย